แหลงให้เทือนเรื่องเขารูปช้าง สวัสดีค่ะ แนนนี่นางสาวสุชาดาสุดจันทร์พบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป เป็นการสรุปข่าวรายสัปดาห์ของเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ช่วงนี้เป็นที่รู้ๆกันค่ะว่า เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้ว พอเริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายน พอเห็นฝนตั้งข่าวมาสักฮีดนึงหรือว่าตกนาน ก็เริ่มใจวิววิวว่าน่ามีข่าวบ้านใหม่แต่สิ่งที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือเรื่องปลั๊กไฟหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ที่เชื่อว่าใครหลายคน ลืมถอดมัง ลืมปิดสวิตช์เอาลงมังอะไรมังต่างๆนานาก็แล้วแต่แต่อย่าลืมให้ไปทอดซะด้วยถ้าหากไม่ใช้แล้ว เพราะเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านผักซอย1พาณิชย์หรือว่าการจนาวานิชตรงนั้นแหละ ทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เมื่อวันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านผักซอยพาณิชย์1หรือและก้อนเรียกว่าซอยโรงเรียนพาณิชย์ข้างพิธาน ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีนายนาราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างรีบลงพื้นที่โดยเร็ว พร้อมด้วยค่ะนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง มีเลขา มีสมาชิกสภา มีผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีเจ้าหน้าที่แรงประสานกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกัน และก็รถดับเพลิง เข้าระงับเหตุไฟไหม้เพื่อที่จะว่าไม่ให้ลุกลามไปยังบริเวณข้างบ้าน ถึงที่นี่พอนายกเห็นว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว ก็เลยโทรข้อกำลังจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงคือเทศบาลนครสงขลาในส่วนของเรื่องเจ้าหน้าที่รถดับเพลิง มาช่วยการระงับเหตุครั้งนี้ด้วย ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถระงับเหตุเอาไว้ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างได้มีการเยียวยาเบื้องต้น ซึ่งนายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง มอบหมายให้นายสรัญยูมุขวัน รองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสวัสดิการสังคม มอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ได้มีการพูดคุยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ให้ผ่านพ้นสถานการณ์ดังกล่าวไปได้โดยเร็ว แต่อยากฝากพ่อแม่พี่น้องที่ฟังรายการอยู่สักนิดนึงว่า หากเจอเหตุการณ์ไฟไหม้หรือว่าเห็นควันแล้วแปลกๆหรือว่าสันนิษฐานว่าไฟไหม้แน่นอนเนี่ย ตั้งสติก่อนอันดับแรกแล้วหยิบโทรศัพท์โทรหาเจ้าหน้าที่ใครมีเบอร์เทศบาลก็ลองโทรแล่หรือโทรหาตำรวจก็ได้ว่าแจ้งเหตุก่อนแล้วค่อยไปช่วยเพื่อที่จะว่าสามารถที่จะช่วยเหลือเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทันซึ่งขณะนี้เนี่ยการช่วยเหลือเยียวยานะก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสำรวจความเสียหายของบ้านนะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือตามขอบเขตของเทศบาลก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ เรากลับมาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมน้ำท่วมกันต่อตอนนี้ทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างก็ถือว่าทำงานอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีการวางแผนคิดที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ของหมู่หนึ่งที่บริเวณคลองอีกองที่ประสบปัญหาการกัดเซาะของถนนแล้วก็มีน้ำท่วมขังที่ถือว่า เป็นปัญหาที่ซ้ำซากมาทุกปีในช่วงหน้าฝนวันนั้นได้มีการลงพื้นที่สำรวจซึ่งมีนายอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายสั้นแพทย์บุญญามณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตหนึ่งสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลานายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างสมาชิกสภาเทศบาล กำนันตำบลเขารูปช้างรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ติดตามความพร้อมโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนบ้านบางดานหมู่ที่1ที่คลองอีกองได้มีการนำเสนอพูดคุยปัญหาในพื้นที่ชุมชนบ้านบางดานแล้วจากนั้นเนี่ยก็เดินเท้าลายมาตามเส้นทางเรื่อยๆแวะตามจุดเส้นทางการระบายของน้ำจนยาวมาถึงหน้าปากซอย30ถนนกาญจนวนิชเพื่อได้วางระบบระบายน้ำลักแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้นทางนี้เนี่ยก็มีคณะทำงานจาก สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคใต้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เดินทางลงมา ลงพื้นที่เนี่ยมาสำรวจความพร้อมของโครงการภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดสงขลาเป็นประจำปีงบประมาณ 2569 อีกด้วยนั่นคือเป็นส่วนที่เป็นการวางแผนแก้ไขปัญหาของที่หมู่หนึ่งของอีกอง แล้วยังมีถนนหนึ่งอีกซ้ายหนึ่งนึกภาพตามไปอยู่ที่ซอยมิงเจริญหมู่ที่8นั่นถือว่าน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีเช่นเดียวกันเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีคูระบายน้ำถึงระหว่างนี้ก็เกิดคำถามจากชาวบ้าน ข้องใจว่าไซที่ทำถนนเซ็ตชามังเหมือนไม่มีช่างมาทำมังถึงที่นี้นายนาราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างก็อยู่ไม่ติดพอได้ยินพันนีถึงได้มอบหมายให้ทีมประชาสัมพันธ์ในช่วงเย็น ลงพื้นที่สำรวจโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมคูระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กซอยมิงเจริญหมู่ที่8พบว่าขณะนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนจังหวัดสงขลาได้ทำการรื้อถอนเสาไฟฟ้าเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการแล้วเสร็จประมาณ 50% ค่ะในส่วนการดำเนินการขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะพอได้ยินพันนี้ชาวบ้านพอให้คองใจมั่งแล้วนะ ซึ่งที่นี้เราเห็นได้ว่าไปหมู่ที่1ที่กองอีกองแล้ว ซึ่งไปหมู่ที่8ที่ทำถนนซอยมิงเจริญเราก็เวียนรอบมาอยู่ที่หมู่ที่7ที่คลองสำโรงตอนบนรอยต่อระหว่างตำบลเขารูปช้างกับ ตำบลกอแตววันนั้นได้มีการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาลงซึ่งนายนาราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างแล้วก็นายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างได้ไปลงพื้นที่หน้างานตรวจสอบความเรียบร้อยของเส้นทางเครื่องจักรขนาดใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากกองพลพัฒนาที่4เพื่อมาขุดลอกผักตบชวาสิ่งกีดขวางทางน้ำและเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันน้ำท่วมช่วงหน้าฝนพอเสร็จจากตรงนั้นก็เดินทางมาต่อทางนายกและก็รองนายกไปตรวจดูความเรียบร้อยหลอดบดถนนและหลอดเกตดินที่หมู่บ้านมั่นคง ซึ่งหลอดบอดและหลอดเกตดินเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพื่อใช้ในการเกตบอดอัดหน้าดินในพื้นที่ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณกองพลพัฒนาที่4และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ให้การสนับสนุนในส่วนของเครื่องจักรกับทางเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ถึงแล้วตอนนี้บอกลาวว่านายกนี่แกเล็งเต็มทีจัดหนักจัดเต็มให้ทางกองช่างของเทศบาลเมืองเขารูปช้างทำงานไม่มีวันหยุดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ลงเต็มทีได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการขุดลอกทางระบายน้ำและดูดโคลนบริเวณหมู่ที่4หมู่ที่5แล้วก็หมู่ที่8ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็ได้เคลียร์ไปแล้วบางส่วนหนึ่งพอถึงวันอาทิตย์ไปกันต่อลาวที่ถนนสายหลักของอาการจนาวานิชพอฟังแล้วแน่นนี่เองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทุกคนในช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยใครที่ฟังตั้งแต่แรกก็เห็นว่านายกได้มีการคิดแผนได้มีการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นหมู่ที่1ที่คลองอีกองหมู่ที่8ซอยมิงเจริญแล้วลบมาอยู่ที่หมู่ที่7ของสำโรงเราเห็นถึงการทำงานที่มีการกระจายที่ครอบคลุม ทาง3เขตในพื้นที่ตำบลเขารูปช้างนั่นเป็นจบไปแล้วนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหา น้ำท่วมแต่อีกสิ่งหนึ่งที่คาดไม่ได้เหมือนกัน เป็นเรื่องของสุขภาพของชาวบ้านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญของนายกได้แลงเอาไว้ชัดเจนวันนั้นนำทัพโดยนายนาราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างเลขาสทผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่มอบสเปรย์ทากันยุงและทรายอเบดหรือว่าทรายที่ทำให้ยุงตาย ให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง4แห่งในเขตเทศบาลเมืองเขารูปช้างเพื่อรณรงค์ป้องกันการเกิดลูกน้ำยุงลายและการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกและรพ.สต.ที่ว่า4แห่งนี้มีหนึ่งวันนั้นที่ไปรพ.สต.เข้าแก้ว ซ่องลายมาต่อที่รพ.สต.ส่วนตูนแล้วไปต่อที่รพ.สต.ถุงใหญ่แล้วมาจบที่รพ.สต.เคหะซึ่งบรรยากาศวันนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นมีเจ้าหน้าที่อสม.มาต้อนรับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างและคณะผู้บริหารได้เดินเข้าไปเยี่ยมทักทายชาวบ้านที่มาใช้บริการรพ.สต.ถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบให้พ่อแม่พี่กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็อสม.ที่ให้ความร่วมมือในการทำงานมาอย่างต่อเนื่องการลงพื้นที่ครั้งนั้นนายกบอกว่าเราจะต้องทำสงครามกับโรคไม่ว่าโรคไหนก็แล้วแต่เราต้องสู้รบให้ได้รบให้นะแต่ศึกสงครามนี้แน่นแหละส่งแล้วว่า น่าจะไม่ง่ายเพราะนายกได้ลงไปเล่นในสงครามนี้กันนั่นคือสงครามกับเบาหวาน นายกอีนะหรือไม่นะนั่นพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วลองไปถามนายกเล่ว่าไม่รู้ว่านะไม่นะสงครามกับเบาหวานด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองเขารูปช้างอยากให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันให้ดีให้แข็งแรงไปตรวจสุขภาพกันบ่อยๆไม่เกิดโรคไม่ผือแต่หากว่าเกิดโรคขึ้นมานี่คือไล่เหลือง เราฟังเรื่องการทำงานมาเยอะแล้วงั้นเรามารวมแสดงความยินดีกับเทศบาลเมืองเขารูปช้างกันนำโดยนายนราเดชคำทับนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยนายพิทักษ์สุวรรณโนรองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรับโลรางวัลกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่และ LTC การดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับดีเด่นทองคำข้าวประจำปี 2567 เอาละค่ะ อยู่กันช่วงสุดท้ายของรายการแหลงให้เทือนเรื่องเขารูปช้างกันแล้ว ผู้ฟังสามารถรับชมรายการได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเป็นต้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดใจให้กับรายการของเรากันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ